สวัสดีทุกคนก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ กับเจ้าลูกแมวของเรา หนูอายก็ยังคงเป็นแมวที่คลั่งไคล้กับมุ้งของลุงค่ะ อันนี้ใครโอ้อันนี้อ้อนอยากให้ยอกอีกแล้วค่ะ อันนี้เอาหนูอายคือมันกระโดดไปไวแต่โอ้แมวภาษานี่มันแต่ตัวไวๆทั้งนั้นเลย ความเผื่อแข้งเผื่อขาอยากให้ยอกฉันก็ยอกให้นางอยู่เด้อก็เหมือนมาเติมกำลังใจให้กันมาเรามาเติมกำลังใจให้กันแล้วหนูอายก็ไปลีอยู่ตรงโน้นกลัวฉันจะบอกว่าไอ้ไก่แม่ลูกอ่อนหนีได้หนีเลย เดินสวนสนามเป็นวาเลนหนูอายคือต้องนิ่งไว้ค่ะ ทุกตัวคือต้องนิ่งไว้ไม่งั้นเราไม่รอดนะ และความจะได้เสี่ยวอาแต่เสี่ยวฟูกันซีนสุดๆเลยอยากมีซีนในกล้องโอเคค่ะ ก็มาจัดซีนให้นางอ๋อลืมบอกไปอาการของเจ้าเสี่ยวฟูนั้นดีขึ้นไม่ใช่ดีขึ้นดิหายแล้ว กลับมาวิ่งเล่นมีความสุขสนุกเฮฮาเหลือเกิน โดยทางเรานั้นไม่ได้ป้อนยาเขาแต่อย่างใด แต่ว่าสังเกตอาการดูเฉยๆว่าอาการเขาดีขึ้นเราก็เลยไม่ป้อนยานะทุกคน จะบอกว่ามีสิ่งหนึ่งที่เราทำเป็นประจำทุกเดือนเลย แต่เราไม่ได้ถ่ายคลิปให้ทุกคนดูวันนี้ก็เลยถือโอกาสถ่ายคลิปมาให้ดู ก็คือให้เขากินยาถ่ายพยาธิเป็นประจำนะทุกคน บ้านเราเลี้ยงแมวแบบระบบเปิดแล้วก็ไม่รู้ว่าเขาไปกินอะไรมาบ้างคิวแรกที่จะป้อนในวันนี้ก็คือเจ้าเสี่ยฟูค่ะ ก็มาวัดปริมาณยานะคะเจ้าเสี่ยคือฟูฟูนี่เป็นคนที่ป้อนยาง่ายนะง่ายง่ายจริง ๆ ดูง่ายจริง ๆ มีพี่สาวให้กำลังใจด้วย กินเสร็จก็รีบลุกเลยสงสัยจะอร่อย คิวต่อไปก็เป็นคิวของหนูอายค่ะ ซึ่งปริมาณยาที่ให้กินในแต่ละตัวจะไม่เท่ากันนะทุกคนเพราะว่าบางตัวน้ำหนักน้อยน้ำหนักมาก ก็จะใช้สลิงในการดูดยาขึ้นมา ก็เอาหนูอายมาอยู่ในอ้อมแขนแล้วก็ทำการป้อนยาเขาไปในทันที แง้มปากให้หน่อยเขาก็แง้มปากให้อยู่เด้อเห็นไหมแมวบ้านเราเสื่องนะคะ เวลากินยาเนี้ยแล้วก็มาทำการดูดยาในเข็มต่อไปในล่อต่อไปค่ะ นั่นก็คือเจ้าเสี่ยวไปความหายนะกำลังจะเกิดขึ้นแล้วฉันจะป้อนยาแกยังไงดีเนาะคือไม่ใช่ว่าเขาไม่กินนะ แต่คือจับเขาไม่ได้ค่ะ เขาไม่ยอม โอ้ฉันจะกอดก่อนแล้วก็อีกดูสิอันนี้ก็จะไปอย่างเดียวจะไปอย่างเดียวจะกอดยังไงคือมันจะไปจะหลุดอย่างเดียวเลย พอจับได้จะป้อนยาก็คือเละเทะไปหมดค่ะยานะเขาปากนิดนึงที่เหลือนะเฮียใส่ตัวเบิดเลย ก็คือต้องดูดใหม่อีกค่ะ แต่ว่าป้อนอันเก่าให้หมดก่อนดูความแรกยากลำบากก็ต้องมาเซ็ตปงเซ็ตปากให้กันนะแล้วก็มันอันนี้ใหม่โอ้ยทำไมมันยากเย็นขนาดเนาะดูนะเดี๋ยวผัดมันจะนิ่งมันก็นิ่งเลย เอ้ามันจะไม่นิ่งแล้วมันจะไปอีกแล้วทุกคนโอ้ยพระเจ้าช่วยฉันด้วย มันจะไม่ยากเลยเนาะเจ้าเสี่ยวไปนี่คือถ้าทำยังไงมันก็ไม่อยู่มันก็จะไม่อยู่นะทุกคนเข้าใจไหมคือมันไม่อยากอยู่กับฉันนะก็เซ็ตปากให้เราไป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 เร็วๆเลย สภาพหลังป้อนยาเขาไม่ได้มีอาการผิดปกติอะไร เพราะว่าเราเริ่มป้อนเขาตั้งแต่อายุ6 เดือนค่ะ ก็กินมาจะทุกเดือนมันจะไม่ชินได้จังได้เลยเนาะมีแต่เจ้าเสี่ยวไปผู้เดียวและที่บ่ยอมรับความจริงจากฉันเลยไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามพอถึงคิวเจ้าเซียวไปที่ไหนนี่ฉันจะเริ่มกุมขมับยาไมเกรนนี่คืออาจจะต้องเข้าแล้วนะ ก็เริ่มตั้งข้อสงสัยกับตัวเองว่าเลี้ยงแมวยังไงให้ฟังออกแค่คำเดียวเขาว่ากินข้าวที่เหลือคำอื่นฟังไม่ออกไม่มาหาเลย เดี๋ยวนี้นะเซเออนะขึ้นมานอนด้วยนะตอนกลางวันซึ่งแต่ก่อนนางไม่ขึ้นนะทำไมรู้ไหมเพราะว่าแต่ก่อนบ้านรกฉันเก็บบ้านไงเป็นแมวที่รักสะอาดนะพอบ้านให้รกนางก็ขึ้นมานอนนะของค้าใครอย่าแตะก็คือมือนี่เหยียบไว้เลยนะห้ามเอาไปเป็นเด็ดขาดเพราะว่าฉันจะเล่นจ้าก็ลากันไปด้วยภาพงงของเล่นแบบนี้เลยนะทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย